สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจคณิตศาสตร์ by chayaz นะคะ คลิปนี้ก็สำหรับน้องๆชั้นม.4 นะคะ ที่กำลังเรียนเรื่องเซตเนาะก็มาในหัวข้อของการ operation แล้วนะคะ เซตจำกัดอนันต์เทียบเท่าไม่เท่าหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่เราเคยสอนกันไปหมดแล้วเนาะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวการ operation กันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะมาดูอันแรกกันเลย สัญลักษณ์นะคะ เราจะเรียกตัวว่าตัว union โดยใช้สัญลักษณ์เป็น U เป็น U กลมๆ U โค้งๆเนี่ยเป็นตัว U ธรรมดาเลย union นะคะจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ เช่น A แล้วก็ U แล้วก็ B แบบนี้นะคะ เราจะอ่านว่า A union B คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิก A หรือเซต B คือจะมาจากเซต A ก็ได้ หรือจะมาจากเซต B ก็ได้นะคะ ก็คือเอาหมด ตัว union อันนี้ให้จำว่าเอาหมด มาจากไหนก็ได้ไม่รู้อะแต่ถ้าเป็น union เอาหมดเลย เช่น อันนี้เขาบอกว่าเซต A เป็น 1 2 3 เซต B เป็น 3 4 5 ตัวที่ซ้ำกันในที่นี้คืออะไร มีอยู่ 1 ตัว ตัวที่ซ้ำกันคือเลข 3 แต่ A union B คือรวมถูกไหม เพราะฉะนั้นมี 1 2 3 3 4 5 จับรวมกันก็คือ 1 2 3 4 5 ซ้ำไหมไม่เป็นไรนะคะ ถือว่านับเป็นตัวเดียว ต่อให้ซ้ำกัน 10 รอบก็ถือว่าเลขนั้นมีเลขเดียวนะคะ ก็จะได้เป็น 1 2 3 4 5เขาบอกว่าถ้าหากแสดงด้วยแผนภาพที่เรียกว่าแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ เซตมี 2 เซต ก็คือเซต A และเซต B ให้ฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้เนาะกำหนดอันนึงอันนึงเป็น A อันนึงเป็น B นะคะ คราวนี้เราลองมาดูเลขนะ อย่างที่เราไฮไลท์เนี่ยจะเห็นว่าจากเซต A และเซต B เนี่ยมีเลขที่เหมือนกันอยู่ 1 ตัวคือเลข 3 หมายความว่า 3 เนี่ยอยู่ทั้งใน A และอยู่ทั้งใน B เพราะฉะนั้นเราจะจับ 3 มาใส่ตรงนี้ อ่ะแล้วบริเวณที่เป็น A คือตรงไหนบ้าง ก็คือ 2 ส่วนนี้ถูกไหม A ของเราเนี่ยมันเป็น 1 2 3 แต่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นเลข 3 ถูกไหมเพราะฉะนั้น 1 กับ 2 อยู่ตรงไหน 1 กับ 2 ก็อยู่ข้างนอก แล้ว 4 กับ 5 ล่ะ 4 กับ 5 อยู่ในเซต B แต่ไม่ไปซ้ำกับ A ถูกไหมเพราะฉะนั้น 4 กับ 5 ก็จะอยู่บริเวณนี้ อันนี้คือการเขียนแผนภาพนะคะทำไม 3 ถึงอยู่ตรงกลาง ย้ำอีกหนึ่งรอบ เพราะ 3 อยู่ทั้งเซต A และเซต B เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ตรงบริเวณที่ส่วนเกี่ยวระหว่าง A กับ B นะคะ อันนี้คืออันที่1เนาะ union นะคะ แปลว่าเอาหมดรวมหมดเลยนะคะ ข้อ 2 นะคะ สัญลักษณ์ก็คือ intersection นะคะ หรือที่เราเรียกว่า intersect หรือที่เราเรียกสั้นๆอีกว่า sec นะคะ intersect ตรงเนี้ยจะเป็นตัว u เหมือนกัน แต่เป็น u คว่ำสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ จะอ่านว่า A intersect กับ B นะคะ อ่านว่า A intersect กับ B ตรงนี้ เขาบอกว่าคือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกจากเซต A และเซต B ไฮไลท์ที่คำว่าและ แบบนี้หมายความว่าไงก็คือต้องมาจากทั้งเซต E เซต A และเซต B ต้องซ้ำเท่านั้น ต่างกับ union ตรงที่ว่า union ให้อะไรมารับไว้หมดเลย แต่ถ้าเป็น intersect หรือว่าที่เราเรียกสั้นๆว่า sec เนี่ยต้องซ้ำเท่านั้นถึงจะนำมาใช้ เช่น อันเนี้ยเขาบอกว่า A เนี่ยคือ 1 2 3 แล้ว B คือ 3 4 5 ถูกไหมตัวที่ซ้ำคือใคร ตัวที่ซ้ำคือเลข 3 โจทย์เดิมเลยนะคะ หมายความว่า A sec B คือเลข 3 บริเวณที่เขาต้องการคือตรงไหนอะวาดเหมือนเดิม มี 2 เซตเนาะเราก็ให้อันซ้ายเป็น A อันขวาเป็น B นะคะ เลขที่ซ้ำก็คือตรงนี้เป็น 3 1 2 อยู่นี่ 4 5 อยู่นี่ บริเวณที่เป็น intersect คือตรงไหน ก็คือบริเวณตรงกลางตรงนี้เรียกว่า A intersect B นะคะ สัญลักษณ์อันที่ 3 นะคะ คือ complement จะมีสัญลักษณ์ 2 แบบคือตัว prime กับตัว C หลักๆเลยเนี่ยจากที่เห็นเนาะแบบว่ามปลายส่วนใหญ่ที่เรียนจะใช้เป็นตัวนี้มากกว่า จะนิยมใช้เป็นตัว prime นะคะเขาบอกว่า complement ของ A คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์ที่ไม่ใช่ A ความหมายคือ โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้มาเท่ากับไม่เอา เช่น โจทย์สมมตินะ โจทย์ให้ universe มาเป็น 1 2 3 ใช่ป่ะ แล้ว A ของเราคือ 1 กับ 2 แล้วเราต้องการหา A complement A complement อย่างเงี้ย แปลว่าอะไร แปลว่าไม่เอา A เพราะฉะนั้น universe มี 1 2 3 A คือ 1 กับ 2 แต่ไม่เอา ถูกไหม1 กับ 2 เนี่ยไม่เอา เพราะฉะนั้นตัว A complement ก็จะเหลือแค่เลข 3 อย่างนี้ก็เหมือนกันเขาบอกว่า universe คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไล่มาเลย 10 ตัว แล้ว A complement ก็คือไม่เอา A เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะมีเซตเดียว สมมติว่าเราให้อันนี้เป็นเซต A บริเวณตรงนี้สำคัญนะ ตัว complement เนี่ย complement แปลว่าอะไรนะ อันนี้แปลว่าไม่เอา A ซึ่งหมายความว่า อันที่ไม่เอา A อ่ะมี 1 2 3 4 6 8 10 ซึ่งเซต A เนี่ย มันอยู่ข้างในวงกลมตรงนี้ใช่ไหม แต่อันที่ไม่เอามันต้องอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น 1 2 3 4 6 8 10 แต่ถามว่าครบยัง ยัง เพราะ universe เรามี 10 ตัวใช่ไหม คือ 1 ถึง 10 ตัวที่เรายังไม่ได้เขียนนะคะ ก็จะมี 5 7 แล้วก็ 9 ถ้าอย่างนั้น 5 7 9 อยู่ตรงไหน 5 7 9 ก็ไปอยู่ในเซต A เพราะเซต A คือ 3 ตัวนี้ แต่โจทย์บอกว่าไง ไม่เอา A ก็คือ A complement เพราะฉะนั้นบริเวณที่เป็น complement นะคะ จะเป็นบริเวณที่อยู่ข้างนอกตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะอันที่4นะคะ จะเป็นผลต่างสัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายลบ อันนี้ใช้ได้2แบบนะคะคือไม่เรียกว่า2แบบดีกว่า มันก็คือแบบเดียวนั่นแหละ แต่ว่าความหมายมันจะเป็นแบบนี้ ถ้า A ลบ B มันก็คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกเซต A แต่ไม่ใช่สมาชิกเซต B กับอีกอันนึง ถ้าเปลี่ยนเป็น B ลบ A ก็คือต้องเป็นสมาชิกของเซต B แต่ไม่ใช่สมาชิกของ A หมายความว่า เอาตัวตั้ง อันนี้ให้จำแบบนี้นะ เอาตัวตั้งไม่เอาตัวลบ เช่น A ลบ B คืออะไร คือเอา A ไม่เอา B ถ้า B ลบ A คืออะไร ก็คือเอา B ไม่เอา A ตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายลบ ตัวลบก็คือตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นลบด้วยอะไรตัวนั้นไม่เอานะคะ เช่นอันนี้เขาบอกว่าเซต A เนี่ยคือ 1 2 3 4 B คือ 3 4 5 6 C คือ 5 6 7 A ลบ B คือ 1 กับ 2 เพราะอะไร เพราะว่าดูนะ A เรามี 1 2 3 4 ใช่ปะ A ลบ B B เรามี 3 4 5 6 เพราะฉะนั้นตัวที่มีเหมือนกันคืออะไร คือ 3 กับ 4 อันนี้สมมติว่า2 อันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเซต A อันนี้ก็จะเป็นเซต B ตัวที่อยู่ด้วยกันทั้ง A และ B มันจะเป็น 3 กับ 4 สังเกตไหม เพราะฉะนั้น 1 กับ 2 เนี่ยอยู่ใน A อย่างเดียวก็จะเป็นบริเวณนี้ 1 กับ 2 3 กับ 4 อยู่ทั้งคู่ถูกไหมก็จะเป็นอันนี้ 5 กับ 6 อยู่ใน B เฉยๆ เพราะฉะนั้นบริเวณที่เป็น A ลบ B คือเอา A ไม่เอา B นี่บริเวณนี้นะคะ มันก็เลยมีค่าเป็น 1 กับ 2 กับอีกกรณีหนึ่งกรณีที่ 2 อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น A ใหญ่ ก็คือเปลี่ยนมั่งเอา B ลบ A ก็ให้ B อยู่ฝั่งขวาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็น A ก็ใส่เลขเดิมเลย เลขอยู่ที่เดิม แต่แค่เราจะเปลี่ยนที่แรงเงานะคะ อันนี้เป็น B ลบ A คืออะไร คือเอา B ไม่เอา A ก็จะเป็นบริเวณนี้ เอา B ไม่เอา A คือแผนภาพเหมือนกันนะ แต่ความหมายไม่เหมือนนะคะ ถ้าเป็นฝั่งซ้ายคือเอา A ไม่เอา B ถ้าเป็นฝั่งขวาคือเอา B ไม่เอา A ต่อมาอันสุดท้าย A ลบ C เท่ากับ A ความหมายคืออะไร A ลบ C เท่ากับ A สมมติวาดมา2อัน ให้อันนี้เป็น A ให้อันนี้เป็น C A เรามี 1 2 3 4 C เรามี 5 6 7 อ่ะสังเกตนะ ไม่มีเลขที่ซ้ำเลย แสดงว่าตัวที่อยู่ในเซต A ก็จะมี 1 2 3 4 ส่วนเซต C ก็จะมี 5 6 7 เพราะฉะนั้นถามว่าบริเวณที่ตัวเลขอยู่ในทั้ง2เซตก็คือเซต A กับเซต C มีไหม ไม่มีถูกไหม เพราะฉะนั้น A ลบ C คือเอา A ไม่เอา C บริเวณนี้ เนื่องจากว่ามันไม่มีตัวที่ซ้ำกันเลย เพราะฉะนั้นพอลบกันออกมาปรากฏว่าได้เซตตัวตั้งเหมือนเดิมก็คือเซต A เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์เนี่ยมีอยู่ 4 อันคือ union แปลว่าเอาหมด intersect แปลว่าเอาตัวที่ซ้ำ complement แปลว่าไม่เอา เช่น B complement ก็คือไม่เอา B ส่วนอันที่ 4 ผลต่างก็คือเอาตัวตั้งไม่เอาตัวลบ อ่ะคราวนี้มาดูสูตรการกระทำกับตัวเอง เขาบอกว่า A union A มีค่าเท่ากับ A A intersect A มีค่าเท่ากับ A ทำไมถึงมีค่าเท่ากัน เพราะมันคือเซตเดียวกัน ต่อให้เอา A กับ A มารวมกัน มันก็คือเซตเดิมอยู่ดี ต่อให้เอา B กับ B มาซ้ำกัน มันก็คือเซต B อยู่ดี อันนี้เขาเลยบอกว่า A sec A ได้ A ถ้า B sec B ก็ต้องได้ B เช่น เขาให้มาเป็น A เนี่ยมีสมาชิกเป็น3กับ2หรือ2กับ3ก็ได้ A union A หมายความว่าไง A ก็คือตัวนี้ เอามา union กับ A ก็คือตัวนี้สุดท้ายรวมกันออกมาก็มีค่าเป็นเลขตัวเดิม หรือ A intersect กับ A ตรงนี้ ตัวที่ซ้ำกันมันก็คือ A เหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะมันคือเซตเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราเจอโจทย์หรือว่าสูตรที่มันประเภทที่ว่าตัวเดียวกัน union กัน ตัวเดียวกัน intersect กัน ก็จะมีค่าเป็นตัวเดิม ส่วนข้อ2นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสลับที่ของเซต การสลับที่เนี่ยเซตสามารถสลับที่ได้ในกรณีที่ อันนี้ต้องย้ำนะ เฉพาะ union และ intersect เท่านั้น เช่น A union B เท่ากับ B union A อันเนี้ยเท่ากัน เพราะว่ามันเอามารวมกันสุดท้ายก็มีค่าเท่าเดิมอยู่ดี หรือการ intersect ก็คือเอาเฉพาะตัวที่ซ้ำถูกไหมไม่ว่าไหนจะเป็นตัวตั้งยังไงก็ต้องมีค่าเท่าเดิมอยู่ดี เพราะฉะนั้นการสลับที่ใช้ได้แต่ใช้ได้กับ union และ intersect เท่านั้นข้อ3นะคะโจทย์บอกว่าการจัดหมู่ของเซตหรือว่าการเปลี่ยนกลุ่ม เขาบอกว่า A union กับ B union C เราสามารถสลับกันได้ กลายเป็นอาจจะเอา A union B มาก่อน แล้วค่อย union C หรืออาจจะเอา A sec B มาก่อนแล้วค่อย sec C อะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่าอันเนี้ยจะใช้ข้อนี้ได้ เมื่อเครื่องหมายเหมือนกันทั้งหมดใช้ข้อนี้ได้ก็ต่อเมื่อเครื่องหมายเหมือนกันทั้งหมด อย่างเช่นอันเนี้ยสังเกตไหมมันเป็น union union อันนี้ก็ union union sec sec อันนี้ก็ sec sec นะคะ เพราะฉะนั้นหาค่าออกมาตามตัวอย่างเนี่ย ก็จะมีค่าเท่าเดิมอ่ะข้อ 5 นะคะ อันนี้เป็นอันที่ง่ายที่สุดละในเรื่องของ complement อย่างกฎอันนี้นะคะ เขาบอกว่า A complement แล้ว complement ซ้อนข้างนอกอีกหนึ่งรอบ เมื่อไหร่ก็ตามที่การ complement ซ้ำกันเป็นเลขคู่ เช่น 2 ครั้ง 4 ครั้ง 6 ครั้ง 8 ครั้งนะคะ มันจะกลับมาเป็น A เหมือนเดิม อันนี้ 2 อันนี้สลับกันนะ นี่ อันนี้คือ universe แล้ว complement หมายความว่าไง หมายความว่า universe เนี่ยเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุด แต่มี complement แปลว่าไม่เอาเซตที่ใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ออกมาเป็นเซตว่าง ในทำนองเดียวกันนะคะ เป็นเซตว่างแล้ว complement ก็คือไม่เอาเซตว่าง ก็ย้อนกลับไปเป็น universe แล้วก็สองอันข้างล่างอันนี้อีก อันนึงเอา A อันนึงไม่เอา A ได้หมดนะคะ รวมกันกลายเป็น universe แต่ถ้าสลับเครื่องหมายกลายเป็นเอา A และไม่เอา A เนี่ย เอาส่วนที่ซ้ำกัน ยังไงมันก็ไม่มีส่วนที่ซ้ำอยู่แล้วถูกไหมเพราะอะไร เพราะอันนึงเอา A อันนึงไม่เอา A ไม่มีส่วนที่ซ้ำแน่นอน อันนี้จะเป็นเซตว่าง แต่ถ้าเป็น union คือเอาหมดเลย อันนั้นได้เป็น universe กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ส่วนข้อ 6 เขาบอกว่า การกระทำกับเซตว่าง ถ้า A union กับเซตว่าง union แปลว่าอะไร union แปลว่าเอาหมดใช่ปะก็ได้หมดก็มีค่าเป็น A แต่ถ้า A intersect กับเซตว่าง อันนึงเป็น A อันนึงเป็นเซตว่าง มันไม่มีส่วนที่ซ้ำกันอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องได้เซตว่าง เดี๋ยวทำโจทย์ไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ก็จะจำได้เองนะคะ quiz ข้อที่1นะคะ เขาบอกว่าให้ universe เนี่ยเป็น 1 2 3 4 5 และเซต A เป็น 1 2 3 B เป็น 2 3 4 มันก็จะมีตัวเลขที่ซ้ำกันอยู่ก็คือ 2 3 2 3 คืออยู่ทั้งในเซต A และอยู่ทั้งในเซต B คราวนี้โจทย์ถามว่า A union B แล้ว complement เท่ากับเซตในข้อใดต่อไปนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหาตัว complement นะคะ เราหาตัวที่อยู่ในวงเล็บให้เสร็จก่อนอ่ะ A union B ความหมายก็คือเอา A กับ B มารวมกัน เพราะฉะนั้น A เรามี 1 2 3 ใช่ปะเขียนไว้ก่อนเลย B เรามี 2 3 4 แต่เนื่องจากว่า 2 มีแล้ว 3 มีแล้ว เพราะฉะนั้นเติมแค่เลข 4 ลงไปแค่อันเดียว แต่โจทย์บอกว่าไง โจทย์บอกว่าไอ A union B เนี่ยเขาไม่เอา เพราะมันมีสัญลักษณ์ complement แปลว่าเซตใหญ่เลยมี 1 2 3 4 5 A union B คือมี 1 2 3 4 ไอ้พวกเนี้ยไม่เอาเลย เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่เลขเดียวที่ใช้ได้นะคะ ก็คือ choice ข้อคอควายอันนี้ก็จะเป็นคำตอบ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวขีดตัว prime หรือ complement เนี่ย อันนั้นแปลว่าไม่เอานะคะ ข้อ 2 ก็ในทำนองเดียวกันนะคะ ให้ universe เป็น A E I O U set A เป็น A E I อีกอันนึง E I O นะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่ซ้ำกันก็จะมี E กับ I สองที่ อยู่ทั้งในเซต A และอยู่ทั้งในเซต B เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหาตัว A sec B แล้ว complement นะคะ เรามาหา A intersect B ก่อน เพราะฉะนั้น A sec B A sec B ก็คือเอาตัวที่ซ้ำถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวที่ซ้ำมันก็จะมี2ตัวก็คือ E กับ I ก็จะได้เป็น E กับ I สังเกตไหมคะทุกครั้งว่าเวลาเราเขียนคำตอบเนี่ยจะต้องอยู่ในรูปของเซตเสมอ แต่เนื่องจากว่า A sec B ข้อนี้เป็น E กับ I แต่โจทย์ไม่ได้ต้องการตัวนี้ โจทย์ต้องการ A sec B แล้ว complement ก็แปลว่า ไออันที่เราหามาตรงนี้ E กับ I เนี่ยไม่เอา แล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวที่เหลือคืออะไร เราก็ไปดูในเอกภพสัมพัทธ์หรือว่า universe นั่นเอง universe นะคะมีทั้งหมด 5 สมาชิกมี 5 ตัวเนาะ A E I O U แต่ไอตัวเนี้ย2ตัวเนี้ย E กับ I ไม่เอา ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง เหลืออะไรบ้าง ก็เหลือ A O U เพราะฉะนั้นเซตตรงนี้ก็จะได้เป็น A O U A O U กับ A U O ตรงนี้มีค่าเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่2เนี่ยก็ตอบช้อยข้อ งองูได้เลย จากสิ่งที่กำหนดให้จงเขียนแผนภาพเซตเมื่อ universe แทนเซตของจำนวนนับ เซตของจำนวนนับ ปกติจำนวนนับที่ต่ำที่สุดก็จะเป็น 1 2 3 ไล่ไปเรื่อยๆ คราวนี้นะคะเราก็มาดูกันก่อนว่าโจทย์ข้อที่1เนี่ยเขาให้มากี่เซต ซึ่งเราจะเห็นแล้วว่ามันมี2เซต คือเซต A กับเซต B เราก็มาดูกันก่อนว่ามีตัวเลขหรือว่าสมาชิกตัวไหนบ้างของแต่ละเซตที่มันซ้ำกัน คืออยู่ทั้งใน A และอยู่ทั้งใน B มันก็จะมี4ตัว ก็จะมี 1 3 5 แล้วก็ 9 เพราะฉะนั้น 1 3 5 9 เนี่ยหมายความว่า A intersect B มีค่าเท่ากับ 1 3 5 9 เพราะฉะนั้น 1 3 5 9 เราจะเอามาเขียนในนี้ 1 3 5 9 แต่ยังไม่จบเพราะเนื่องจากว่าเซต A ของเราอ่ะมันเป็นพื้นที่2ส่วน ซึ่งมันมีสมาชิก5ตัว 1 3 5 7 9 ตัวที่ยังไม่ได้เขียนลงไปก็คือเลข7 ถามว่า7ต้องเขียนตรงไหน เขียนตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้คือบริเวณของ B เขียนตรงนี้ได้ไหม เพราะตรงนี้ก็เป็น A เหมือนกัน ไม่ได้ เพราะถือว่าถ้าอยู่ตรงนี้แปลว่าต้องอยู่ทั้งใน A และ B ซึ่ง 7 มันอยู่แค่ A อย่างเดียว เพราะฉะนั้น 7 เขียนตรงนี้ ในทำนองเดียวกันนะคะ B เนี่ยเลข 10 มันไม่อยู่ใน A ด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาไปเขียนก็ต้องไปเขียนแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่า A union B มีค่าเท่าไหร่ ถ้า union คือรวมถูกไหม ก็จะออกมาเป็น 1 3 5 7 9 แล้วก็ 10 ถ้า intersect ตรงเนี้ย U คว่ำแปลว่าซ้ำ ถ้า U หงายหรือ union เนี่ยแปลว่าเอาทั้งหมด เขาบอกว่าเขียนเซต universe เซตที่1 เป็น universe แล้วก็เซต A เซต B แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเซต C ให้เขียน 1 ข้อเนี่ยเขียน 4 อย่าง เพราะฉะนั้นเรามาดูเซต A กันก่อน เซต A อันแรกเลย A ก็คือบริเวณตรงนี้ เขียนไล่ตามลำดับตัวเลขน้อยไปมาก ก็จะมีค่าเป็น 1 2 3 4 5 ต่อมาเซต B ถูกไหมเซต B คือตรงไหนเซต B ก็คือนี่ตรงนี้เกี่ยว B หมดเลย ก็จะมี 4 5 6 7 อันนี้ก็เป็น 4 5 6 7 แล้วเซต C ถ้า C ให้มาแค่นี้หมายความว่า C คือบริเวณตรงกลาง C ตรงนี้นะคะก็จะมีค่าเป็น 4 กับ 5 เพราะฉะนั้น universe ก็คือ U ใหญ่ทั้งหมดใช่ปะเอามารวมกันทั้งหมดเลยคือ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ในทำนองเดียวกันนะคะตัว B คราวนี้ C เขาให้เพิ่มมาเป็นวงกลมตรงนี้ อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B อันนี้เป็น C เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้ว่าเซต A เนี่ยจะมี 1 2 3 4 เซต B จะมี 3 5 6 7 เซต C จะมี 1 3 5 อันนี้ก็คือวงที่เขาวงเพิ่มมาให้ เพราะฉะนั้น universe คือรวมกันทั้งหมดก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 แต่อย่าลืมบริเวณข้างนอกตรงนี้มันยังมี 8 กับ 9 universe คือเซตที่ใหญ่ที่สุดเราต้องใส่ 8 กับ 9 เนี่ยเข้าไปด้วยนะคะ อ่ะสองข้อสุดท้ายนะคะ คราวนี้เขาบอกว่าจงแรงเงาแผนภาพต่อไปนี้ให้ตรงกับเซตที่กำหนดให้ ให้เราแรงเงาหรือว่าระบายนั่นเอง อย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าไง เอา A union B แล้ว union C แปลว่า เอา A B C ก็คือเอาทั้งหมด เพราะฉะนั้นบริเวณที่เราแรงเงาก็จะเป็นบริเวณนี้ใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือ A B C union แปลว่ารวมกันหมดเลย ก็คือบริเวณนี้ ส่วนข้อที่ 2 เอา A ไป union กับ B union C ซึ่งถามว่าเหมือนกันไหม อันนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะเราบอกว่าในเรื่องของกรณีที่สัญลักษณ์เนี่ยเป็นเหมือนกันทั้งสมการทั้งหมดทั้งข้อเนี่ย เราสามารถสลับวงเล็บไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องของการ operation ข้อ 4 นะคะ เกี่ยวกับสูตรของการกระจายและการแจกแจงของเซตนะคะ อันนี้มันอยู่ในหัวข้อเดียวกันเนาะเขาบอกว่า A union แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็น B sec กับ C สังเกตสัญลักษณ์ดีๆนะคะ ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเอา A union เนี่ยเข้าไปกระจายใน B intersect C จะกลายเป็น A union B sec กับ A union C สังเกตนะเดี๋ยวอันนี้ทำให้ดูอีกทีหนึ่ง A union อันนี้ก็เป็น A union A union หมายความว่าอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ที่อยู่นอกวงเล็บ เราจะเอาเข้าไปกระจาย แล้วตัวที่อยู่ในวงเล็บที่เป็นเครื่องหมาย ปรากฏว่าจะโดนดันออกไปอยู่ข้างนอก ในทำนองเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น A intersect แล้วเอาไปกระจายใน B union C ใช่ปะกลายเป็นว่าในวงเล็บก็จะเป็น A intersect A intersect แล้วตัว union ที่อยู่ในวงเล็บก็จะโดนดันออกมาข้างนอก ก็มันคือการแจกแจงนะคะ หรือว่าการกระจายนั่นเอง ส่วนวิธีทำก็คือเนี่ยแหละ ลองมาดูตรงนี้ได้นะคะ อันนี้จะไปแบบรวดเร็วเนาะ เพราะว่าถือว่าเคยเรียนกันมาแล้วเนาะ